รุ่นที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรุ่นที่สิบเอ็ด
รามอินทราเรซซิ่งคลับ
รถครอบครัว
เอ สิบเจ็ด เจ็ดสองศูนย์ บี สิบสอง สิบแปด สองห้าเก้า บี
สุดยอดเลย
รามอินทราเรซซิ่งคลับ
รถบ้านนะครับรถครอบครัวครับพาลูกเที่ยวครับ รุ่นต่อไปนะครับขับสองเทอร์โบรุ่นต่อไปนะครับขับสองเทอร์โบรุ่นที่สิบสองนะครับ standby เลยครับขับสองเทอร์โบรุ่นที่สิบสองนะครับ
สิบห้าแปดหนึ่งเก้า เอ บี Fortune สิบเก้าหนึ่งหกแปด
ไปนะครับเข้าไปเลยครับ รุ่นที่สิบสองนะครับ standby
บี สิบหก สามศูนย์สี่ เอ ยี่สิบ
นะครับเข้าเลขสองเลยครับ
ยี่สิบศูนย์เจ็ดเก้า สี่ร้อยสองเมตร
ไม่เป็นผม